สวัสดีชาว digimon ทุกคนด้วยนะครับ ผมก็เข้ากับผมเหมือนเดิมที Tmillionaire ในเซิร์ฟ NADMO นะครับผม และวันนี้มีอัปเดตมาใหม่ โอ้โห ผมไม่คิดว่าจะเข้ามาก่อนใครเพื่อนเลยนะครับผมนั่นก็คือตัว U ใหม่ เออ อัปเดตวันที่ สิบสี่ นี้นะครับผมมี U ใหม่เข้ามาอีกแล้ว เป็นประเภท ยู เอ็น ก็คือเป็น Unknown อีกแล้ว แล้วก็เป็น Unknown มืด มีสอง Family ด้วยกันนะครับผมหน้าตาร่างแรกก็จะประมาณนี้เลย แล้วร่างสองก็หน้าตาจะประมาณนี้นะครับผมร่างสุดท้ายที่เป็นระดับ U มันชื่ออะไรนะ ผมอ่านชื่อไม่ถูกเลย อับบาดอมอน <laughs> ชื่อ abbodomon นะครับผมเจ้าตัวนี้เป็นกลมๆ และผมลองไปดูข้อมูลตัวใน digimon ภาค Adventure สองพันยี่สิบนะนะ มันยังมีร่างต่อเป็นร่างคอที่ผมบอกเลยว่ามีสิทธิ์ที่จะไปที่ U บวกปะ มีสิทธิ์ที่จะไปที่ U บวกนะ เนี่ยร่างคอมันจะเป็นร่างประมาณอย่างนี้ นี่ ขอดูหน้าชัดๆหน่อยดิ ไม่มีรูปนี่ร่างร่างอาจจะเป็น U บวกในอนาคตนะครับผม ซึ่งผมบอกเลยว่าเขาไม่ปล่อยไว้หรอกนะ เงินในกระเป๋าของพวกคุณนะเขาไม่ปล่อยไว้หรอกนะ ตอนนี้เซิร์ฟ เอ็น เอ นะครับผมข้าม map ใหม่ข้าม Tamer แล้วก็ปรับ balance ของ เอ็กซ์ เซเว่น ก็ข้ามไปนะครับผมเอา U ตัวใหม่เข้ามาขายก่อนเลยนะตัวเจ้าตัวนี้อับบาดอนมออับบาดอนอับบาดอับบาดอนดอ digimon อับบาดอนดอมอนเออนะครับผมชื่อก็อ่านยากๆนะ โดยเป็นระดับ Mega เท่านั้นเองนะครับผมเพราะเขายังมีร่างต่อไปน่าจะเป็นระดับ Ultimate และที่อวยมากไปกว่านั้น และมีสิทธิ์ที่ U จะเข้า U บวกจะเข้าต่อเลยนะ นั่นก็คือต่อมาที่เขามีการปรับอัปเดตมานะครับผมนั่นก็คือเจ้าตัวนี้ มีการปรับ digimon อ่า Basic Attribute ขึ้นจากแต่ก่อนเนี่ยดูนะ ทุกอย่างของ Ultimate อยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ Burst Mode อยู่ที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม ตอนนี้คือ rank สาม S บวกขึ้นไปนะครับผมในในระดับ Ultimate อยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ Burst Mode สาม S บวกขึ้นไป แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ U ทั้ง Ultimate และ Burst Mode ปรับขึ้นไป หนึ่งร้อย เลย ใครที่เป็น ยู เอ็น ในระดับ U มั่งณตอนนี้นะ ก็จะมีเจ้าตัวนี้ ราคิสนะนี่มันเป็นมันเป็นร้อยอยู่แล้วมั้งนะไม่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 เคยมีนะครับผมแต่น่าจะเป็นร้อยอยู่แล้ว และอีกตัวหนึ่งก็คือเจ้าตัวนี้ อีออสมอนเลเวลหกซึ่งณตอนนี้ใกล้ศูนย์พันแล้วนะครับผมแต่ก็ปรับขึ้นมาใหม่ก็ดันขึ้นไปถึงร้อยแล้ว ซึ่งถ้ามากกว่า U ถ้ามากกว่า U แล้วได้ buff มาอย่างเงี้ยผมมองว่า U บวกน่าจะต่อเข้ามาเลยนะครับผมเดี๋ยวยังไงรอดูอัปเดตอีกทีหนึ่งนะปุ๊บเสร็จแล้วเข้ามาปุ๊บนะครับผมมี deck เข้ามาใหม่เลย ตามตัวอยู่แล้วนะครับผมทั้ง D Unit ทั้ง deck เนี่ยจะเข้าต่อมาเพื่อที่จะล่อให้แบบเอ้ยซื้อหน่อยนะมีข้อดีนอกจากสมมุติมีตัวเก่าเท่อยู่แล้ว อาจจะตัวนี้เล่นไปเสริมไป แต่ผมว่า U บวกเข้าแน่นอนถูกไหม เออใครคิดเหมือนผมคอมเมนต์มาบอกด้วยนะ น่ะนี่นะครับผมโดยได้ Attack Speed อยู่ที่ สิบแปด Skill Damage แปดสิบห้า และ Skill Damage มีโอกาสติด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีก เจ็ดสิบห้า นะครับผมรวมทั้งหมดอยู่ที่เท่าไหร่ หนึ่งร้อย เอ่อ เก้าสิบ ร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ เออ มีโอกาสที่หาเขาเรียกอะไร มีโอกาสที่จะทำ damage แบบติด skill damage อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม pure ปกติก็อยู่ที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถามว่ามันสุดยอดไหม มันก็ยัง สู้พวกของเก่าๆไม่ได้เนาะ แต่มันก็นะ ถือว่าเป็น deck ใหม่เข้ามานะครับผม ยังไงเดี๋ยวมันจะต้องมีอัปเดตต่อเนื่องไป เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า deck มันจะโหดไปกว่านี้แค่ไหนนะครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับ หลังจากที่เราปลดตัวมาปุ๊บ รวมถึง deck เนี้ย เสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราก็จะได้เมื่อกี้เลยนะ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เป็น Attack Speed แล้วก็ Skill Damage รวมอ่ะมีโอกาสถึงอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ต่อมานะ ที่เป็น D Unit เข้ามาคือเขา ถ้าทำเจ้าเจ้าตัวเซตเนี้ยมี Awaken Wargay Awaken Metal เออ แล้วก็โอ้โหมี Celebmon มี Rosemon มีอะไรด้วยนะเนี่ย ตัวเนี้ยจะได้ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ บล็อก ห้าสิบ Data Attribute หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Basic Attribute หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เออ ก็ทำถือว่าทำติดไว้นะครับผม ส่วนตัวของเขาเป็น group name ของตัวนี่เลย ของตัวไอ้นิกามอน นิกามอนนะครับผม ชื่อชื่อมันสุ่ม <laughs> อี เอ็กซ์ พี บวก ห้าสิบ นะครับผม คีอยู่ที่ สามสิบ Dark Attribute หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และ Unknown หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ใครที่มีทุนทรัพย์ก็ ซื้อไว้ก่อนได้นะ ผมคิดว่าน่าจะเข้า น่าจะ U เข้าต่อเนื่องเลยแหละนะ กระเป๋าเงินน่าจะร้อนเป็นไฟนะครับผม ถ้าเกิดว่า U พัดเข้าเนี่ยน่าจะเก่งที่สุด แต่ตัวในในการ์ตูนอะในการ์ตูนคือโอเมกามอน เป็นโอเมกามอนเป็นคนที่สู้กับไอ้เจ้าตัวชื่ออะไรนะ อับบดอมอน อับอับบดออับอับบดอมอนนะครับผม ซึ่งตอนนี้ณตอนนี้นะครับผม โอเมกามอนยังเป็นแค่ร่าง สาม เอส สอง เอส บวกธรรมดาอยู่เลยนะครับผมอาจจะไป awake เจ้าตัวนี้อีกหรือเปล่า เจ้าตัววอร์เกมอนเนี่ยไปเป็นชินแล้ว แล้วรวมกับการุรุมอน น่าจะเป็นเปลี่ยนเป็นโอเมกามอน first นะเท่าที่ผมคิดนะ เพราะว่ามันมีดิจิไว first แล้วน่าจะเป็นโอเมกามอน first เป็นแบบของไทจิกับของของแมสของแมสเป็นของไทจิกับของแมสเลย อาจจะเป็นต้นตำรับนะครับผมเอามาสู้กับอับบดอมอนก็เป็นได้นะ อาจจะเป็น U บวกด้านใดด้านหนึ่ง ลองไปมโนกันก่อนนะครับผมมาณตอนนี้ที่เขาเข้ามาคือร่างเจ้าตัวเขาเรียกอะไร abbodomon ร่างเมกาธรรมดา ซึ่งสายฟรีนะครับผมสามารถเข้ามาทำอีเวนต์ได้เหมือนเดิมเลยนะครับผมมีตัวไหนเข้ามาก็จะมีโมเดลใหม่ให้เราได้รับชมก่อนว่าเอ้ย ซื้อเหอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ลองไปดูกันที่ Determinal เหมือนเดิมนะครับผมไปไปดูกันดีกว่า Let's go ตืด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 ทุกรอบเลยผมจะชอบเปิดแบบเอียงเอียงข้างเดี๋ยวอันนี้ผมลองเปิดตรงกลางดูเขาเรียกอะไรอ่ะพวกเอฟเฟกต์อะไรเราจะได้เห็นชัดๆนะครับผม ผมเปิดไม่ค่อยเป็นหรอกเอาจริงๆอ่ะ นักรีวิวที่อาจจะห่วยแตกไปหน่อยนะครับผมก็ขออภัยด้วยนะสำหรับถ้าเกิดว่าใครที่อยากรับชมคลิปแบบเอ้ยดู skill เฉยๆหรือไม่ได้เล่น ตอนนี้หรืออาจจะอยู่เซิร์ฟอื่นอะไรเงี้ยต้องขออภัยด้วยนะครับผมมาลองดูโมเดลคร่าวๆกันก่อนเลยเปิดตรงกลาง อย่างนี้น่าจะเยี่ยมไหม อ่าเวลาเดินหุบหุบสาย เวลาสู้ถึงจะกางหนวดออกมานะครับผม ยังไม่มีอ่าอันนี้ skill แล้วเหรออ่าโอเคขอปิดขอปิด ขอดูแบบชัดๆเลย เออพ่นคลื่นอะไรออกจากปากสักอย่างหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูเรื่องรายละเอียดของ skill อีกทีหนึ่งเท่าที่รู้นะเพราะว่า ภาค Adventure สองพันยี่สิบเนี่ยผมเองก็ไม่ได้ติดตาม เพิ่งมารู้จักไอ้ abbodomon อะไรนี่แหละครั้งครั้งแรกนะครับผมในเกม digimon เลย เออใครที่มีแบบอะไรเพิ่มเติมจากประวัติที่ผมอ่านนะครับผมก็สามารถเพิ่มเติมบอกได้เลยนะ เออระหว่างดูผมคุยเฮ้ยเอาแล้วโอ้โหกล่องสี่เหลี่ยมเฮ้ยนี่มันกล่องผนึกในจูจูสึไคเซ็นมั้ยเนี่ย <laughs> มีดวงตานี่เหมือนนะเหมือนอยู่นะ เออเออ เป็นไงสวยไหม ถ้าสำหรับผมอะตัวนี้เข้ามาแล้วไม่ทำไป U บวกนะตัวนี้เฉยๆนะ สามหมื่นอืมได้ลูกบอลมาลูกบอล มีตานะครับผมก็ แล้วแต่นะครับผมความชอบของคนเราไม่เหมือนกันเอ้ยท่าท่านี้ค่อนข้างสวยเลยนะผมชอบอะไรจิ้วๆอย่างนี้ อ่า คุ้มไหมล่ะสามหมื่นเออก็คนชอบก็ต้องชอบนะครับผมนี่แต่ผมชอบท่านี้นะ นี่อ้าว กล่องผนึกมาร เออแล้วดูโอเมกามอนผม ไม่ไม่สู้แบบเอาแบบให้เหมือนให้ใกล้เคียงกับในการ์ตูนที่สุดนะครับผม อืมอืมเฮ้ยถึกเหมือนกันนะเนี่ย ผมตีนานแล้วดูได้กี่ skill แล้วทุกคน อืม อืม โอ้ไม่ล้มไม่ร่วงขอดูเปอร์เซ็นต์นี้เท่าไหร่ละเฮ้ยเพิ่งยี่สิบสามเอง ยี่สิบสอง เฮ้ยแต่ผมเชียร์โอเมกามอน first นะ จริงๆ <laughs> เผื่อเผื่อเอาแบบ แต่ผมว่าเขาน่าจะมีอะไรแบบ ในหัวอยู่แล้วล่ะ พวกผู้พัฒนานะครับผม คือน่าจะไม่ปรับตัวเก่าๆแล้วน่าจะทำโมเดลใหม่อะไรใหม่ แล้วก็ขายของ เออ ก็เป็น Pay to win นะตอนนี้นะ ใครมีทุนก็เปย์กันไปนะครับผมอ่ะตอนตายเป็นยังไง ก็ล้มลงไปนะครับผมแต่ยังมีหนวดมีแค่ตอนเดินเท่านั้นที่เป็นลูกบอลกลมๆนะครับผมสวยไหมให้กี่คะแนนสำหรับผู้ชม สำหรับผมเนี่ยผมให้ไปเลยนะเอาแบบเต็มที่เลยนะเห็นโมเดลบวก skill แล้วนะครับผมนี่คือที่สุดแล้วนะสี่คะแนนเต็มสิบนะครับผมให้ได้แค่นี้จริงๆไม่รู้จะอวยยังไงไอ้หนวดเฉยๆเนี่ยแต่ผมลองดูสตรีมเมอร์ของต่างประเทศที่เขาเล่นเซิร์ฟเกาหลีอ่ะเอ้ย ตัวมันโหดแบบมันทำตัวใหม่มามันก็โหดนะนะ เออตัวมันโหดดีจัดๆเลยนะครับผมอ่าสำหรับสายฟรีนะครับผมก็ รับเสร็จแล้วปุ๊บก็มา เอ่อรับ quest เสร็จแล้วก็มาส่งส่งเสร็จแล้วก็ได้ของขวัญตอบแทนตามปกตินะทุกครั้งที่มีตัวมาสายฟรีก็จะได้พวกนี้ติดไม้ติดมือกลับบ้านไปนะครับผมใครที่สนใจก็สามารถมาทำได้นะครับผมก็มาดูโมดงโมเดลอะไรกันไปชิวๆนะครับ ต่อมาหลังจากที่ปลดเจ้าตัวอับบาดอนเนี่ยอับบาดอนมันอ่านว่าอะไรผมอ่านไม่ถูกที อับบราดอมอนนะครับผมปลดเสร็จแล้วปุ๊บนะครับผมเราจะมีอีเวนต์ขึ้นมาสามารถทำได้นะเราจะได้ฉายาหรือ achievement เนี่ยเป็น Darkness Attribute บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Attack หนึ่งพัน และ Hit Rate อีกห้าร้อยเอ้ยไม่แย่นะครับผมแต่ถามว่าเคยเห็นดีกว่านี้ไหมก็มันทุกๆครั้งที่มันมีตัวใหม่เข้ามาเออไอ้พวกนี้มันก็ทำมาอวยตัวนั่นแหละนะแต่ถามว่ามีดีกว่านี้ไหมอาจจะมีผมก็ยังไม่แน่ใจว่าฉายาไหนดีที่สุดเท่าที่ผมเห็นเลยอ่ะผมชอบที่สุดเลยคือ Last Evolution มันมี Final Damage ด้วย นะอันนั้นน่าจะแบบชอบที่สุดนะครับผมอันนี้ก็ก้อมแก้มนะครับผมทำไปได้รอยูบวกมีลุ้นมีลุ้นนะครับผมในส่วนของโปรโมชั่นนะครับผมเหมือนเดิมถ้ามีตัวใหม่เข้ามาแสดงว่าเขาจะเอาตัว ที่เข้ามาไปใส่ตู้ เออมีหนึ่งร้อยห้าสิบมีหนึ่งร้อยมีราคาประมาณ ห้าหมื่น กับ สามหมื่น นะครับผมถ้าเกิดว่า สามหมื่น ก็เป็นแบบยึดติดใช้เองแต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบ ห้าหมื่น ก็คือสามารถเทรดได้อาจจะทำกำไรหรือลุ้นระหว่างหนึ่งร้อยห้าสิบว่าเราอาจจะออกก่อนแล้วไปเทรดเออก็ว่ากันไปนะครับผมมีเวลาจำนวนจำกัดอยู่ที่ยี่สิบเจ็ดวันนะครับผมก่อนเจ้าตัวอับบาดอมอนจะออกจากตู้ไปนะครับผมอ่าโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมทีนี้เดี๋ยวเรามาดูประวัติของอับบาดอมอนธรรมดาที่ไม่ใช่คอก่อนนะอับบาดาอับบาดอมอนนะครับผมเขาบอกว่าพบครั้งแรกนะครับผมปรากฏครั้งแรกในซีรีส์ Digimon Adventure สองพันยี่สิบ นะตามที่ผมอ่านเลยนะครับผมร่างแรกชื่อเนกามอนอ่านิกะที่ผมอ่านตอนแรกผมขออภัยด้วยนะน่าจะอ่านผิด นะครับผม แล้วร่างที่แท้จริงก็จะเป็นอับอับดอมอน อับดอนะครับผม ซึ่งแปลว่าการทำลายล้างในภาษาฮิบรู เออ มีการโยงของภาษาอะไรมาเกี่ยวด้วยนะครับผม อ่า ก็จะประมาณนี้แหละ ก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นศัตรูฉกาจที่เหมือนเชื้อโรค ที่ก่อให้เกิด digimon ชั่วร้ายนะครับผม และเป็นภัยคุกคามของโลกดิจิตอลเวิลด์ คือทุกตัวเอาจริงๆอ่ะ ทุกภาคเป็นภัยคุกคามของโลกดิจิตอลอยู่แล้ว อยู่ที่ใครเป็นคนจัดการนะครับผม ก็แข็งแกร่ง คือต้นแบบอ่ะ ผมรู้สึกว่ามันน่าจะเหมือนกับไอตัวโอเมกามอนหรือโอโอนิมอนนะนะ ที่เขาเรียกกันนะครับผม แล้วก็มาดัดแปลงเพื่อให้มันสูสีอะไรกันก็ว่าไปนะ แต่ตัวนี้มีสิทธิ์ไปเป็น U บวกแน่ๆ อันนี้ยังย้ำอีกทีหนึ่งเลยนะครับผมมีสิทธิ์ไปเป็น U บวกแน่ๆ เปิดมาอย่างนี้ เปิดเมกามาเป็น U ต่อไปถ้าเป็นร่าง Ultimate ก็น่าจะเป็น U plus นะครับผมก็เตรียมรุ้นกันไปพร้อมๆกันนะ ใครที่เป็นแฟนคลับ digimon แล้วอยากครอบครอง digimon ที่เคยเป็นที่รักในตอนเด็กๆนะครับผมก็สามารถมาเล่นกันได้ที่เกม Digimon Master Online นะครับผมโดยที่ผมอยู่ก็คือเซิร์ฟ NA DMO นะครับผมผมเล่นในเซิร์ฟ Omegamon นะครับผมสามารถมาทักมาพูดคุยกันได้ สามารถพิมพ์ไทยได้ด้วยนะใน NA นะครับผมวันนี้อัปเดตก็จะมีเท่านี้ เดี๋ยวยังไงถ้าเกิดมีอัปเดตใหม่เข้ามา หรือมีอะไรดีๆสำหรับสายฟรีสายเติม หรือสายไหนที่เล่นเกม digimon เป็นเพื่อนคนโปรดของ digimon มีคู่หูคนโปรดเหมือนผมนะครับผมก็ฝากกดติดตามมาให้เลย เดี๋ยวยังไงกลับมาเจอกันอีกครั้งแน่นอนนะครับผมในเกมนี้ในเซิร์ฟนี้นะครับผมงั้นวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมบ๊ายบายโอ้โหคลิปแรกต้นปี เจอกันนะครับผมอัปเดตยังไม่มีอะไรแบบสายฟรีแบบตึงๆบ้างเลย ไม่เป็นไรนะครับผมอดทนรอต่อไปนะสายฟรี สู้ๆครับ